มันคือมันเล่นคนหลายๆคนนะมึงลองมาดูดิ
เออ
ได้เดี๋ยวเข้าไป
เฮ้ยรอก่อนโป้รอก่อนรอพี่ก่อน
แป๊บนึง
อะไรเขาว่าให้เป็นอะไร
ไอ้เชี่ยกูปรับกล้องผิดเอาไหม
เออกดปุ่มนิด
อ๋อนี่
โดนมึงโดนแน่
เปิดไฟดิเปิดไฟฉายดิ
double click เอกด
ไม่ใช่
E อ่ะ ไอไฟแช็กอ่ะ โอ้ย
อะไร ตอนนี้คือเขามาติดกันอยู่ตรงนี้ปลากลัวอีกแล้วโป้มึงพากูเล่นแต่ปลากลัวแล้วคืนเนี้ย
ชิบหายละ แพ้ทางปากัว
easy เห็นไหม
แต่อ้าแต่
<laughs> โอ้ตายกันหมด
วะ
หัวขาด
<laughs> กูบอกว่ามันสะดุด
หัวขาดเลยเหรอวะ
โหห้ามเหยียบ
มันสะดุดมันสะดุด
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เออไอ้นี้ต่อไอ้นี้มันเล่นโทรศัพท์ไอ้เหี้ยมันกดลำบากตามมานะเฮ้ยประตูเปิดได้ปะเนี่ย
ได้ มาแล้วมาแล้ว
เติม Robux เอา double jump ไหม เติมเอา double jump
เฮ้ย ว้าว ว้าว โอ้ไอหืม
เอออุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้สะดุดสะดุดนี่ละ
นะ ไหนวะผีไม่เห็นมีเลย
นะ นี่มัน
อ่ะให้มันเขียวเข้มเดท
หล อกให้มึงเล่นปลากลัวไง อ้าว แล้วกูถึงแล้วเนี่ย
<laughs> กูฮา อ่ะ
คนหายไปไหนวะ
ทำไมวะ มึง
คนเล่นไม่ผ่านคนไปหมดเลย
มีแค่พวกมึงเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรของพวกมึง
<laughs>
โดดข้ามมาเลยโดดข้ามมาเลยไอ้สองซี่ตรงกลางโดดข้ามมาเลย
กูยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
เฮ้ยเขาผ่านกันหมดแล้วเนี่ยโป้
ต้องรอมึงคนเดียวนะโป้
อะไรของมึงเนี่ยผิดหวัง เนี่ยมึง
ดูดิ
เนี่ยดูมึงดิยังไม่ทันเล่นถึงไหนเลยคือมึงกด skip stage ได้ปะ กด skip stage ได้ปะ
เออ skip stage
เออปาพวกเราไปให้โป้มัน skip ไป
40 Robux
อ๋อ skip
สับ
skip ไป
โอ้ย คิดว่าเสียตังค์อยู่
หลอกกูนี่หว่า
โอ้ยไอ้นี่มัน ล้นๆเชียวเลยอะ
เฮ้ยน้องฉี่ฉี่ฉี่มาพี่ฉี่ฉี่ยุงล่าง
อ้าว
หูเต่าด้วยเฮ้ยทำไมฉี่ฉี่หูเต่า เดี๋ยวทำไมฉี่ฉี่หูเต่ามาโป้เร็วเขากำลังมาแล้ว เออมึงเดินเข้ามาในร่องนั้นก่อนแล้วมึงค่อยโดดข้ามมา
จุดไฟรอก่อน
เอ้ามึงก็
อ้าว
เร็วชี้ชี้จะแซงเลย
โอ้ฉี่ฉี่มาแล้วน่ะ
ชี้ชี้
ไอ้
โอ้ฉี่ฉี่มาแล้ว
สองเส้นตรงกลางกระโดดทีเดียวเลย
ดูดิฉี่ฉี่ก็หูเต่ามาแล้วโป้
เร็ว ชี้ชี้โอ้
มึงเห็นไหม ฉี่ฉี่หูเต่ามาแล้ว
กระโดดตามมาเขียวได้อะ
เออสัก
เอ้ย
เออ
ทีสักที
มาแล้วมาอ้าว
ไป ปีนขึ้นเมฆ
เอกมึงลองมองข้างหลังดิ
อุ้ย
ทำไมอุ้ยไอ้เชี่ยกูขนลุก อ๋อของจริงมันมาแล้วพีมันมี
คืออะไรวะ
jump scare
อ้า
ตรงไหน
เมื่อกี้มันมีเป็น พนักงานออฟฟิศมาหลอกผีมึง อ่ะพวกมึงตกกันเหรอ ครบแล้วเว้ยผีอยู่ไหน ผี
มาดิมาดิ
มาแล้วเนี่ยโปมาแล้ว E กด E
เหี้ยหายคนหายหมดแล้วเหรอ
ไปหมดแล้วรอมึงอุ้ย
โอ้โหปากัวเหรอ
ก็
ไอ้เหี้ย
เหี้ยปลากล้วยก็เหรอวะ
คุยแล้วเนี่ย
What the fuck
โอ้โห พอเป็นไนโตรเจนเหลวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แข็งโป๊กเลย
อ้อ แม่งนอนนิ่งเลย
โอ้ตายช้าด้วยนะกว่าจะแข็งทั้งตัว
ตัวไม่แตกเลยนะ
โอ้มันลื่น
อ้า
ไอ้เหี้ย
โอ้ตัวแข็ง
กูนอนตาย โอ้ยไอ้แท่งบางมึงเห็นไหมแท่งบาง
ไม่เจ๋ย ยังบาง
เนี่ยแทงบังโอ้ย เฮ้ยพี่มึง
เฮ้ย ท่าสวยว่ะ
บังกู
อะไรมึงอย่าโทษกู
เลยเจ้ย
ท่าสวยว่ะ
ไปดิไปก่อนดิไปก่อน
อ่ะเอาไปก่อนไปมึงไปก่อนมึงไปก่อน
โอ้ย
กูไปก่อน
อ่ะกูรอ ตรงกงพิจักรนะ
นะ เปลี่ยนปลากัว เฮ้ยทำไมมันเลยอ่ะทำไมมันเลยอ่ะ
อันนี้มันลื่นเองนะกูไม่ได้ขวางนะ
เฮ้ยกูควบคุ มมันแล้ว เฮ้ยเก็บกงจักรได้ไหมเนี่ยกงจักรทำอะไรได้โป้แม่งศัตรูปลากัว กูไปหา checkpoint ก่อนนะ เอ้า <laughs> เกิดชนกันอีก
แข็ง
นิ่ง
กูแข็ง
แข็ง
อะไร
ว้า เต้าหลินวู้
พีมึงดูมุมกล้องด้านข้างเว้ยแล้วก็โดดเอา มันจะเล็งง่ายกว่า
หัวฟาส
มึงจะมาบล็อก
เอ้ามึงลงไปเองนะโป้
บอดี้บล็อกกูไอ้เหี้ย
วันนี้บล็อกเที่ยอะไร กูเป็นยามเฝ้าแท่ง
ยาม กูว่าเบรกกลางหลุมไม่เอกหล่น ยัง
เอ้าเดี๋ยวดูดินี่เดินลงไปเอง เอ้า กูไม่ได้ทำอะไรเลยเพียงไปยืนอีกแท่ง เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมโป้มันมายันนี่แล้วนิด เอาลูกไป
ถามจริงค่ะ
แข็ง
ทำไมต้องทำไอ้เหี้ยเล็กๆไอ้สัตว์
เขาเรียกว่าพลังไอ้นี่หรือเปล่า
เอ้าไอ้เหี้ยแค่นี้ก็โดนเลย
พลังแฝง
นิ้วก้อยกูไปเฉียดไอ้นิด
กระโดดเพื่อน
เอาอีก
อยู่ดีตัวแข็ง เมื่อจงแข็ง มาแล้ว
มีคนแข็งตัว
แล้วมึงจะมาร่วมกันลงมาบอกกันทำไมเออ
เฮ้ยบล็อกกูอ่ะ
มึงอะบังกู
เฮ้ยนี่เออเฮ้ยรอก่อนดิทีมคนอื่นเขารอมึงนะมึงนี่เสร็จปุ๊บมึงวิ่งไปเลย
เอ๊ะ
ไป checkpoint
โป้
เฮ้ยเหยียบกล้องวงจรปิด
มึงได้ยินเสียงคนแข็ง เอ้าไอ้โป้ไอ้เหี้ยมึง
เอา กูไป
กูแข่งกลางอะ
เดี๋ยวเล่นเล่นด้านข้างเล่นด้านข้างเล่นด้านข้างเล่นง่าย
โม้ไอ้เหี้ยยิ่ง
เฮ้ยเนี่ย
ออกด้านข้างตัวมันกว้างไอ้เหี้ยมันแล้ว
เนี่ย
พอ
นี่ไงน้อง
เนี่ย
ตัว
ชาติ
กูเล่นมายันนี่แล้วเนี่ยด้านข้างของกูเนี่ย
มันออก
กูเหยียบหวยโป้ตายคู่เลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเดินเองไอ้สัสเฮ้ย
ไม่มีผีมีแต่
มีแต่แข็ง
ปากัว
<laughs> ล้น
บัวแต่เล่นมุก เฮ้ยมีคนมาว่ะ มีแก๊งใหม่มาว่ะ
เฮ้ย
หีหีเลย
แข็ง นี่มาแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
อะไรวะก็แข็งไงมึงอยากรู้ไหมว่า
กลัว
โดดไปโดดไปก่อน
อะไรวะก็แข็งไง
หล่นไหมหล่นก็ว่าหล่น ไปเริ่มใหม่
เอ อ เออนั่นแหละโป้ เอ้าใครมาชนกูไอ้ผีมึงลงมาโตตรงบันไดชนกู
อะไร
มึงห้ามโทษกูอ่ะกูรอกลางบันได
มึงขึ้นไปเลยมึงขึ้นไปเลย
เอา
เอ้า body block ตายไอ้นี่มันช่วง
ตูดบัมดิ
มันชนกู
บัมตูดไอ้
แมดเนตไอ้โป้ดันกูไอ้โป้ เอ้า
โม
ไอ้เหี้ย ขึ้นไป ไอ้พีขึ้นไป ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย เออ อุ้ย
เฮ้ยรอหย่อยก่อน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วว้าว
อะไรเนี่ยเอกมึงโวยวาย มันไม่ได้บล็อก
ได้ใช้แล้วไฟฉาย
ทำไงต่อ
อุ้ย อะไรอะซอกูดแมน
ทำไงต่อ เอา
เอ้ยกดคนเดียว
เอาค่าคน
มึงกด
โอ้
เดี๋ยวกูถอยให้กูถอย
มีกำแพงมาช่วยเราพอดี
โอ้ยเชี่ย
เชื่อเอกหันไปข้างหลังดิ
ไม่ใช่มีกำแพงไงมึงหลอกกูอีกแล้ว
อุ้ยเหี้ย อย่าปิดประตูดิ
อุ้ย
เอาแล้วบล็อกกันทำไมเอ้ยปิด ประตู
แล้ว
ดิ้ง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 
กูตาย
กด E ดิ
อะไรเนี่ยปักเว้ย What the fuck
ไป เลย
โอ้ my god
โอ้ my god
เฮ้ยอันนี้ easy easy speed run โอ้ย ไอ้นี่มันสควิดเกมหรือเปล่าแล้วกูจะรู้ได้ว่า
แล้วเหรอ
สีไหนกูปลอดภัย
อ่ะกูไปก่อน กูปลอดภัย
<laughs> โอเคเขาให้ไปแค่สีฟ้า
แหมน้ำเงินน้ำเงิน
เอ้าไอ้นี่มันหลอกกู มันหลอกกู เดี๋ยวกันนะอันแรกต้องฟ้าใช่ไหมอันที่สองฟ้าอันนี้ต้องแดง
อ่า
เออ
ไป
เฮ้ย
เออ
ไปอันนี้
เฮ้ยกูไปแล้วว่ะ
เฮ้ยกูไปแล้วเหมือนกัน โอ้โห
กูลืมว่า
ปักกูเลย
กูไม่อยากเปิดประตูนี่เลยเปิดมาเจอไหมเจออะไรปลากลัวใช่
สีอะไรก่อนวะ
เอ้า ปากบวม
เฮ้ย
ไม่จะเปิดตัวที
เออถึง้แล้วถึงแล้ว
เอ ยผ่านละ
ว่าไงนะ
กดเลย
ไปดิ
เฮ้ยทำไมเป็นเสียงจีหมดวะ อุ้ย ปลากลัวเกน กูจะเจอตัวอะไรขึ้นมาไหม
เฮ้ย
เอ้า
เหมือนกับ
พี่ทำไมเหลือแค่เราสองคนช่วยด้วย
ครับเกมเอ้า
อุ้ย
นี่อะไรเนี่ย
นี่มันโกโกวาเหรอ
โกโกวาด้วย
กูกลัว
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
กูว่าใช่ว่ะกูว่าโกโกวาว่ะ อุ้ย
เหมือนจะใช่
เชี่ย
ใช่ว่ะแต่เป็นไฟ ดาร์ก
เลเซอร์ว่ะ
เชี่ย
เอ้ามันเดินเอง
ไม่ บอกเลยว่าไม่
แต่เกมนี้เป็นโรคอะไรแม่งชอบเดินเองเลยนะ
เฮ้ยเราเปลี่ยนไปทางขวามั้ง ชอบสะดุด
นี่นี่นี่ ปึ๊บ easy
หมอบได้ไหมวะ ถ้าหมอบก็ได้นี่คือผ่านแล้วนะ
มึงต้องโดดก่อนเดินเว้ยเนี่ยพีพยามาแล้ว
นี่ไงได้ละ
ไอ้นี่ทำไมมันขึ้นมาอยู่บนนั้นวะ มันเป็น Cosmic Being
กูเกลียด เด็กคนนี้มาก
ทำไมวะ
กูไม่เห็นหัวเด็กอะ
อ๋อเหรอ
เอ้ากูล่วงไปแล้ว
ฮิปโป้เอ้ยนี่เจอเองเพื่อน
เชี่ยกูอยู่ด่านใหม่แล้วโป้จะต้องเปลี่ยนสโลแกนแล้ว เกมผีไม่กลัว กลัวปากกลัว